สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 อยู่กับมุกสุปิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องที่ทางนบข.นะคะหรือว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติได้อนุมัติช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทสูงสุด 10 ไร่ซึ่งมีวงเงิน 4.4 หมื่นล้านบาทโดยเบิกจ่ายในเดือนกันยายนนี้ค่ะโดยรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะก็ได้มีการเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.นะคะว่าที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปรังปีการผลิต 2568 และข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2568 และ 2569 โดยจ่ายเงินสนับสนุนไร่ละ 1,000 บาทนะคะรายละไม่เกิน 10 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนซึ่งใช้งบประมาณรวมกว่า 44,000 ล้านบาทโดยเป็นการบรรเทาผลกระทบจากราคาข้าวตกต่ำแล้วก็ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีความเห็นตรงกันว่าจำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนแม้รัฐบาลจะมีมติไม่อุดหนุนต่อเนื่องในระยะยาวแต่กรณีปีนี้ค่ะถือเป็นสถานการณ์พิเศษนะคะที่ต้องเว้นหลักเกณฑ์โดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจโลกชะลอตัวขณะที่อินเดียค่ะเปิดให้ส่งออกข้าวก็ส่งผลให้ราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยลดลงอย่างมากจนต่ำกว่าต้นทุนการผลิตซึ่งเกษตรกรหลายรายนะคะจึงประสบกับภาวะขาดทุนค่ะซึ่งสำหรับขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็จะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเพื่อดำเนินการจ่ายเงินต่อไปโดยข้าวนาปรังจะใช้งบประมาณราว 7,200 ล้านบาทซึ่งต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบค่ะโดยยืนยันว่ายังมีงบเหลือจากปีที่แล้วนะคะเนื่องจากงบบางอย่างได้เตรียมไว้แล้วโดยคาดว่าจะจ่ายได้ภายในเดือนกันยายนนี้ส่วนข้าวนาปีนะคะใช้งบประมาณ 36,000 ล้านบาทคาดว่าจะจ่ายภายในการลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ในปลายปีหน้าค่ะซึ่งเงินนะคะจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธนาคารธกส.ของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงซึ่งใช้มาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐคาดว่าจะมีผู้ได้รับกว่า 4 ล้านครัวเรือนค่ะโดยคุณผู้ฟังค่ะข้าวนาปังค่ะรัฐบาลจะจ่ายเงินปีนี้ครั้งเดียวเป็นครั้งสุดท้ายนะคะในรอบต่อไป จะไม่มีการจ่ายเงินสนับสนุนอีก โดยรัฐบาลมีข้อแม้ว่าจะไม่สนับสนุนการปลูกพันธุ์ข้าวที่ไม่มีคุณภาพ และส่งเสริมให้ลดพื้นที่ปลูกในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม พร้อมผลักดันการปรับเปลี่ยนเป็นการปลูกพืชหรือว่าปลูกพันธุ์ข้าวที่มีมูลค่าสูง เช่นข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวอินทรีย์ค่ะ ซึ่งก็จะมีราคาสูงกว่าข้าวทั่วไปถึง 30% รวมถึงเร่งพัฒนาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ทำการตลาดร่วมกับหน่วยงานต่างประเทศเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งแผนระยะยาวของรัฐบาลค่ะ คือการลดพื้นที่ปลูกข้าวจากกว่า 75 ล้านไร่ เหลือประมาณ 60 ล้านไร่ใน 7-10 ปีข้างหน้านะคะ เพื่อให้อุปสงค์แล้วก็อุปทานเนี่ยสมดุลกัน ลดความจำเป็นในการอุดหนุน แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้ภาคการเกษตรไทยในอนาคตด้วยค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้มีการปรับมาตรการแล้วก็นโยบาย เพื่อมุ่งส่งเสริมการผลิตข้าวพันธุ์คุณภาพลดพื้นที่ปลูกข้าว แล้วก็มีการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตลาดในต่างประเทศเพื่อยกระดับขีดความสามารถการแข่งขัน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา 6 นาฬิกาทางสวทนครพนม FM 90.25 MHz วันนี้มุกสุพิชาราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ